ค่ะคือจริงๆโอลีฟอะ ก็คือเหมือนแบบ แค่ตกใจไม่อยากให้เขาถอดกางเกงหนูก็เลยวิ่งขึ้นไปแล้วก็ปิดตรงนั้นไว้แค่นั้นค่ะ
ทำไมตอนนั้นเราคิดอะไรถึงกล้าที่จะขึ้นไปบนเวทีอะคะ
ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะก็คือหนูนั่งดู
นั่นแสดงว่าเราไม่มีสติอะค่ะ
ก็คือหนูคือหนูไม่ได้คิดอะไรคือหนูเห็นจังหวะตอนที่เขาบอกว่าจะถอดหนูก็เดินวิ่งขึ้นไปปิดแค่นั้นเลยค่ะ
เพราะอะไร
ใช่
ที่อยากรู้ว่าทำไมถึง
คือแค่ไม่อยากให้เขาถอดกางเกงตกใจเพราะตอนแรกคือเราคิดแค่ว่า เออมันถึงมันแค่รอบออดิชั่นยังไม่ถึงขั้นว่าโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็แบบมองดูมาแบบดูมาสักพักแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นถ้าหนูคิดแบบนี้แสดงว่าหนูไม่อยากได้คุยกับพี่น็อตได้เคลียร์หรอคะว่าคืองานเป็นยังไงในวันนี้
ไม่ ไม่ไม่ค่ะไม่
หลังจากนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตอนโดนด่าหน้าเวทีเลยอะเรารู้สึก
รู้สึก ใช่รู้สึกผิดเพราะว่าหนูไม่ได้ตั้งใจไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบว่าเป็นการแบบว่าเข้าไปขัดผู้ใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราแค่มองว่าขึ้นไปปิดตรงนั้นแค่นั้นค่ะ
เราคิดถึงผลกระทบไหมว่าเวลาขึ้นไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดดราม่าเพราะกล้องอยู่เต็มเลย
ไม่เลยค่ะไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลยค่ะ
แล้วหลังจากที่มีตอนนั้นน่ะเห็นว่ามีคลิปที่เคลียร์กันนะคะเป็นยังไงบ้างเคลียร์
ก็คือหลังจากที่แม่ป้อมกับแม่อ้วนลงมาหนูก็เดินเข้าไปขอโทษตั้งแต่ตอนนั้นเลยแต่คือเดี๋ยวมันมีงานต่อหนูก็เลยไม่ได้พูดอะไรต่อหนูก็คือขอโทษแม่แม่ก็บอกว่าเออไม่เป็นไรขอแบบแม่ใจเย็นก่อนอะไรแบบเนี้ย
แต่เหมือนเราก็ยังเสียใจอยู่เพราะว่ามีคลิปออกมาที่แบบพี่สาวไม่
ใช่
ยังเสียใจอยู่ยังอยู่
ก็คือหลังจากนั้นก็มีแบบเขามาถามแล้วหนูก็ ไม่ได้พูดอะไรค่ะก็เลยมารอเจอแม่วันนี้รอเจอแม่วันนี้
หลายหลายคนมองว่าเราโดดขึ้นเวทีเพราะว่าเราอยากจะสร้างกระแสกับเวที
ไม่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 ค่ะไม่ค่ะคือหนูแค่ตกใจตอนที่พี่เขาที่พี่ประกวดเขาจะถอดกางเกงหนูเลยก็เลยเดินเข้าไปปิดวิ่งขึ้นไปปิดแค่นั้นเลยแค่นั้นเลยเพราะตอนที่หนูพูดบอกว่าเดี๋ยวเวทีแม่น็อตเสียหนูคิดแค่นั้นเลยค่ะ
แล้วพอหลังจากมีกระแสดราม่าขึ้นมาเราได้อ่านคอมเมนต์ต่างๆไหม
อ่านอ่านค่ะ
มันยังไงมันหนักใจเลยไหมหรือยังไงอยากจะพูดอะไรบ้าง
อ่าน คือหลังนั้นก็มีพี่ๆโทรมาแบบว่าจะถามว่าแบบอยากอธิบายไหมแต่คือความรู้สึกหนูก็คือหนูไม่ได้คิดอะไรแล้วหนูคือแค่วิ่งขึ้นไปจะปิดแค่นั้นค่ะแล้วก็ขอโทษแล้วกลัวแม่ป้อมกับแม่อ้วนหรือว่าแบบแม่น็อตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบคิดว่าเราจะแบบนั้นก็คือขอโทษเลยทันทีตั้งแต่ตอนนั้นแต่แม่ก็บอกว่าแบบเออไม่เป็นไรลูกอะไรอย่างเงี้ยมันจังหวะอะไรอย่างงี้ด้วยมันก็เลย
แล้ว
คือจริงๆไม่คิดว่ามันจะมีอะไรเลย ใช่
พอมันมีอะไรดราม่าแรงขนาดนี้เราจัดการยังไงครับโอลีฟ
<laughs> ก็ไม่ ได้คิดอะไรตรงนี้
จัดการกับอารมณ์ตัวเองกับความรู้สึกยังไงอะ
อ๋อความรู้สึก หนูก็เครียดก็คือหนูก็พยายามทักหาแบบคือ DM หาแม่ป้อมว่าแบบแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ผ่านบอกแม่น็อตว่าแบบแม่ป้อมแบบแม่อ้วนโอเคไหมแบบหนูไม่ได้ตั้งใจหนูขอโทษจริงๆเพราะว่าคำมันก็แบบหนูก็ไม่คิดว่าหนูจะโดนด่าด้วยค่ะ
ตอนนั้นคือเครียดเราแบบถึงขั้นกับร้องไห้เลยไหมเพราะว่าโซเชียลถล่มแรงมาก
ใช่หนูเครียดเลยหนูก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ยแบบก็แรง <laughs> แต่หนูก็แบบก็ไม่เข้าไปอ่านแล้วอย่างนั้นก็ไม่ ได้รับงานเลยอาทิตย์นี้
มันกระทบกับงานเลยเหรอคะ
เลื่อนเลย ใช่ค่ะก็มีงานติดต่อเข้ามาเหมือนเขาอยากจะถามแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าให้ไปออกอะไรเงี้ยหนูก็แบบไม่รับเลยที่ผ่าน
เห็นว่าวันนี้ก็ได้เคลียร์ใจกันแบบซึ่งหน้าแล้วเป็นยังไงบ้างครับเล่า moment นั้นหน่อย
ค่ะก็ดีใจก็คือเหมือนโล่งใจสบายใจขึ้นเพราะว่าแบบเราไม่ได้มีเจตนาจะให้ผู้ใหญ่มองว่าแบบเราไม่มีมารยาทหรือว่าขึ้นไปทำให้มันแบบจังหวะหรือว่าผิดอะไรอย่างนั้นนะคะหนูก็แบบแค่ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ขึ้นไปจะผิดแค่นั้น
แม่แม่เขาสอนอะไรเราไหม
แม่ก็บอกว่าคือแบบต้องดูก่อนว่ามีใครบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออให้เรามีสติมากขึ้น
ก็แบบให้ใช่ให้เรามีสติมาก
จริงๆแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันให้อะไรกับเราบ้างข้อคิดกลับไป
คือให้หนูคิดทบทวนเลยว่าแบบว่าคืออย่าเขาเรียกว่าอะไรคือไม่ใช่ว่าเราเห็นอะไรแล้วเราทำเลยเราต้องแบบดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูแค่ตกใจแล้วหนูก็วิ่งขึ้นไปเลยแค่เนี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบไม่ควรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่บ้านมีกังวลไหมแบบเราโดนโจมตีขนาดนี้
ก็คือแค่ให้กำลังใจว่าไม่ให้เข้าไปอ่านคอมเมนต์เพราะว่าคือคนอื่นรอบตัวก็เข้าไปอ่านแล้ว
แล้วแปลว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะจะส่งผลกับงานในอนาคตของเราอะ
หนูว่าก็มีผู้กลัวผู้ใหญ่บางคนอาจจะมองว่าแบบเอ้ยเขาเป็นคนอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือเจตนาหนูที่อยู่ๆวิ่งขึ้นไปไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นเลย
อ่ะไหนๆก็มีเวทีให้บอกกับเพื่อนๆในโลกออนไลน์แล้วอยากจะฝากบอกอะไรเขาอธิบายตัวเองหน่อยไหม
ค่ะคือหนูก็ <laughs> ขอโทษนะคะขอโทษแม่ขอโทษเวทีแล้วก็แต่หนูไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นจริงๆ
แล้ว